สวัสดีครับวันนี้นะครับ จะมาแนะนำโมดูล 4JJ3 นะครับ ระหว่าง Bitbox กับ MMCFlash นะครับ ว่าตอนนี้อันไหนน่าเล่นนะครับ ตอนนี้ผมแนะนำนะครับ อันที่น่าเล่นที่สุดก็คือ ต้องเป็น Bitbox แล้วนะฮะตอนนี้เพราะว่าไฟล์ที่ VR นะครับ Bitbox ค่อนข้างจะ เยอะกว่า MMCFlash นะครับ VR ได้เยอะกว่านะฮะณตอนนี้นะครับ และในขณะนี้นะครับณวันนี้นะครับ มันลด ด้วยนะครับ จาก 300 เหลือ 155 ยูโรนะครับ ถึงวันที่ 18 เดือน 9 นะครับ ส่วน MMCFlash นะครับ ราคาก็โอ้เอาเรื่องอยู่นะฮะ MMCFlash นะครับ มันก็ มัน มีอยู่2โมดูลนะครับ ระหว่าง 86 กับ 86 Master นะครับ 86 ธรรมดาเนี่ยก็สามารถ VR ไฟล์ได้จากเซิร์ฟเวอร์ปกตินั่นแหละฮะ แต่ว่า 86 ตัว Master ตัวเนี้ย จะ สามารถเข้ารหัสไฟล์ได้นะครับ เวลาเรามีลูกทีมนะครับ เราก็สามารถเข้ารหัสนะฮะเพื่อที่จะ ให้ไฟล์ที่เราเขียนนะครับ ล็อกไว้อัดสำหรับ dongle นั้นนะครับ อย่างเช่นลูกทีมเรามี dongle 1234 นะครับ เราก็แค่ป้อนรหัสนะฮะให้ อัดได้แค่ dongle 1234 อย่างเดียวนะครับ ส่วน dongle ที่ 5678 นะครับ ก็ไม่สามารถอัดไฟล์ได้ อัดไฟล์ก็คือหลับนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ที่รู้มานะฮะ ส่วนที่ใครอยากจะเติมจริงๆนะแนะนำเลยนะครับ เป็นโมดูลนี้นะครับ วันนี้นะครับ ถึงวันที่ 18 นะฮะเดือน 9 นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงมากอะไรประมาณนั้นนะครับ ไปแล้วครับ มาแนะนำแค่นี้นะครับ ไปละ